ขอเจริญพรท่านผู้รับฟัง เสาร์ 22 กุมภาพันธ์ 2563 บัดนี้เป็นเวลารายการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงของพระไตรปิฎกเล่มที่ 15 ข้อที่ 826 เป็นชั่วโมงที่ 73 มีชื่อว่าสุทัตตสูตร สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ประทับอยู่ในป่าชื่อว่าสีตะวัน ป่าช้าที่อยู่นอกเมืองราชคฤห์ สมัยนั้นท่านอนาถบิณฑิกะ ได้ไปยังเมืองราชคฤห์ด้วยจิตคือการค้าขาย ท่านได้ยินเขาล่ำลือกันว่า พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นแล้วในโลก จึงปรารถนาอยากจะเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า แต่ก็ได้มีความดำริว่า วันนี้เป็นการไม่ควรที่จะเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า พรุ่งนี้แหละ จึงจะเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคตามเวลา จึงได้นอนลำพึงถึงพระพุทธเจ้า สำคัญว่าสว่างแล้ว จึงได้ลุกขึ้นในราตรีถึง3 ครั้ง ท่านได้เดินไปจนถึงประตู ทางประตูป่าช้า พวกเราอมนุษย์จึงได้พากันเปิดประตูให้ เมื่ออนาถบิณฑิกาเศรษฐีออกจากเมืองไป แสงสว่างก็ได้อันตรธานไป ความมืดได้ปรากฏขึ้น ความกลัวความหวาดเสียวขนพองสยองก้าวก็บังเกิดขึ้น จึงใคร่ที่จะกลับเสียจากที่นั้น ครั้งนั้นได้มียักษ์ตนหนึ่งชื่อว่าศิวกะ ไม่ปรากฏตัว ได้ส่งเสียงให้ได้ยินว่า ท่านจงก้าวไปข้างหน้าเถิดท่านครบดี ไปเถิดไปข้างหน้าท่านครบดี การก้าวหน้าไปของท่านประเสริฐ การถอยหลังไม่ประเสริฐเลย คราวนั้นความมืดก็ได้หายไป แสงสว่างปรากฏขึ้นแก่ท่านอนาถบิณฑิกะ ทำให้ความกลัวความหวาดเสียวก็ระงับหายไป แม้ครั้งที่สอง แสงสว่างก็หายไปอีก ความมืดก็ปรากฏขึ้น ท่านก็ใคร่ที่จะกลับอีก แม้ครั้งที่สองยักษ์ชื่อว่าศิวกะ ก็ได้ส่งเสียงให้ได้ยิน แสงสว่างก็ปรากฏขึ้น แม้ครั้งที่สามแสงสว่างก็หายไป ท่านก็ใคร่ที่จะกลับอีก ยักษ์ศิวกะจะได้ส่งเสียงให้ได้ยิน ครั้งนั้นอนาถบิณฑิกะ เดินเข้าไปถึงป่าช้าสีตวัน สมัยนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จลุกขึ้นในเวลาใกล้รุ่งแห่งราตรี ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ เสด็จเดินจงกรมอยู่ในที่กลางแจ้ง พระองค์ได้ทรงทอดพระเนตรเห็น อนาถบิณฑิกะผู้มาแต่ไกล ครั้นแล้วก็ได้เสด็จลงจากที่จงกรมประทับนั่งบนอาสนะที่ปูราดไว้ ครั้นแล้วได้ตรัสเรียกอนาถบิณฑิกะคหบดีว่า มาทางพี่สุทัศน์เอ้ย มานี่เถิดสุทัศน์ พระตุ เพิ่นก็ฮู้จักเฮาว่า อนาถบิณฑิกะก็คิดว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทักเราโดยชื่อ จะได้หมอบลงแทบเท้าด้วยเสียงกล้าว แล้วกราบทูลว่า เป็นจังได อยู่ดีสำบาย ความเจ็บบ่ใกล้ ความไข้บ่มีดอกวะ พระองค์ประทับอยู่เป็นสุขหรือพระเจ้าค่ะ โอ้ยก็สบายตามประสา ผู้ดับกิเลสเสียแล้ว บ่ได้หัวซา ในกามทั้งหลายเป็นผู้เย็น ย่อมอยู่เป็นสุขสบายเสมอไป เพราะถึงสันติด้วยหัวใจ เรามาฟังอรรถกถาท่านอธิบายความว่า ท่านอนาถบิณฑิกะ กับท่านเศรษฐีเมืองราชคฤห์ สองคนเขาเป็นคู่เขยกัน เมื่อใดในเมืองราชคฤห์ มีสินค้าส่งออกมีค่าราคามาก เมื่อนั้นเศรษฐี เมืองราชคฤห์ ก็จะพาสินค้านั้นไปยังเมืองสาวัตถี ด้วยเกวียน100 เล่ม พักอยู่ในที่ประมาณ1 โยชน์ ประมาณ1 โยชน์ให้ผู้อื่นรู้ว่า สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผมมาแล้วครับ ให้รู้ว่าตนมาแล้ว อนาถบิณฑิกาก็ออกไปต้อนรับ ทำสักการะเป็นอามากแก่เขา แล้วจึงขึ้นยานอันเดียวกันเข้าไปยังเมืองสาวัตถี ถ้าว่าสินค้าจำหน่ายได้เร็ว เขาก็จะจัดจำหน่ายไป ถ้าจำหน่ายไม่ได้ ก็จะเก็บไว้ในเรือนของพี่สาวแล้วก็หลีกไป แม้อนาถบิณฑิกะก็ทำอย่างนั้นเหมือนกัน แม้ในการนั้น อนาถบิณฑิกะ ได้ไปยังเมืองสาวัตถี พักอยู่ในที่ประมาณ1 โยชน์ กระจ้องงองกระจ้องงอง เจ้าข้าเอ้ย เศรษฐีเงินล้านมาแล้ว ส่งคนให้ไปบอกว่าตนนั้นมาแล้ว เศรษฐีเมืองราชคฤห์พอทราบข่าว แต่ว่าท่านก็ได้ไปวิหารเพื่อที่จะฟังธรรม พอได้ฟังธรรมกถาแล้ว จึงได้นิมนต์ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข เพื่อที่จะให้ฉันในวันพรุ่งนี้ เฮ้ยแรงแรง ซุ่มมูสู ซอยกันขุดเตาเนี่ย ให้ช่วยกันขุดเตาไฟและเผาฟืนเป็นต้นในเรือนของตน โอ้ เพิ่นเตรียมการต้อนรับไว้ อนาถบิณฑิกะคิดว่า เศรษฐีจะกระทำการต้อนรับเรา ห่วย มิด อิ่มซิม แม้แต่ที่ประตูบ้านก็ไม่ได้การต้อนรับ จึงเข้าไปภายในเรือน ตามสบายก่อนเด้อครับ ก็ได้การปฏิสันถานไม่มากนัก การปฏิสันถานได้มีแต่เพียงประมาณเท่านี้ว่า โอ้ท่านมหาเศรษฐี ท่านเหน็ดเหนื่อยในหนทาง ทางที่มันพอได้เรื่องได้เล่า ของพวกเด็กสร้างบ้าน อนาถบิณฑิกะนั้นเห็นการขวนขวายมากของท่านเศรษฐี จึงยังถ้อยคำให้เป็นไป โดยในเป็นต้นว่า ข้าแต่ท่านคฤหบดี ท่านจักมีอาวาหมงคลหรือ พระพุทธเจ้าครับพระพุทธเจ้า ได้ยินเสียงว่าพุทธเจ้า จากปากของท่านเศรษฐีเมืองราชคฤห์ ก็ได้มีปีติวันนะห้า ปีตินั้นหนึ่ง โอ้ยขนหัวลุก ตั้งขึ้นที่ศีรษะของท่านอนาถบิณฑิกะ แล่นยาวไป ตามแขนตามขา ถึงหลังมือหลังเท้าน่ะ สอง ตั้งขึ้นที่หลังมือหลังเท้า แผ่ไปจนถึงศีรษะ คือผมสิหลุดหมดหัวเนี่ย สาม ตั้งขึ้นแต่ข้างทั้งสอง เย็นสันหลังวาบวาบเลย สี่ตั้งขึ้นแต่ท่ามกลาง แผ่ซ่านไปโดยข้างทั้งสอง ห้า เขาเป็นผู้อันปีติ ใสม่งม่ง ถูกต้องชั่วนิรันดร จึงกล่าวว่าคฤหบดี ขอท่านจงได้กล่าวว่าพระพุทธเจ้าเถิด เอา ค่อยก็เว้า ว่าพระพุทธเจ้า ถามสามครั้งอย่างนี้อีก อนาถบิณฑกะจึงได้ร้องตะโกน พระพุทธเจ้านั่นแล้ว หายากยากในโลก ผู้ข้าได้ยินเขาซากัน จนว่าแตกตุ่ม ตุ่ม คนเขาเว้าเล่าขาน ว่าพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นแล้วในโลก ท่านจึงถามเศรษฐีเมืองราชคฤห์ว่า พระศาสดา ประทับอยู่ที่ไหน คอยสิไปขอเลขไม่ใช่ บาติ เข้าไปหาซุมสี่ซุมห้าบ่ได้ ธรรมดาว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลายเนี่ยเข้าใกล้ได้ยาก เช่นกับอสรพิษ โอ้ยเพิ่น เป็นตาย่านแห่ง พระศาสดาประทับอยู่ในป่าช้า เป็นตาย่านตาย่าน คนตาขาวคือเจ้า ไม่อาจที่จะไปเฝ้าในเวลาที่มืดค่ำในที่นั้นได้ มื้ออื่นค่อยไป ถึงตัวจะไกลแต่ใจฟัง ในวันนั้นจิตของท่านอนาถบิณฑิกะ ไม่ได้เกิดขึ้น ไม่เกิดขึ้นในเกวียนบรรทุกสินค้าหรือในคนใช้ ไม่รับประทานแม้แต่อาหารมื้อเย็น ได้ขึ้นปราสาท7 ชั้น กระทำการสาธยายว่า พุทโธ พุทโธ บนที่นอนอันประเสริฐที่จัดไว้ดีและตกแต่งไว้อย่างเรียบร้อย ทำให้นอนหลับไปอย่างสบาย เพราะเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่า เมื่อมีสติถึงพระพุทธเจ้า จึงได้หลับไปอย่างเต็มอิ่ม เมื่อปฐมยามร่วงไป เขาลุกขึ้น พุทโธ พุทโธ ระลึกถึงแต่พระพุทธเจ้า โหหลับไปแล้ว ในการนั้นความเลื่อมใสของท่านอนาถบิณฑิกะ ได้ใสมงมง เกิดมีพลังขึ้น คราวนี้แสงสว่างแห่งปีติที่ใสมงมง ได้เกิดมีขึ้น ความมืดจึงได้หมดไปเหมือนกับดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ขึ้น ท่านก็คิดว่า เฮ้ย พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ลุกขึ้นยืนโพโวพีวีบนผืนอากาศ มองดูเดือนมองดูดาว เราถึงแล้วซึ่งความเลื่อมใส จนลืมกลางวันและกลางคืน ยามที่หนึ่ง ร่วงไปแล้ว ยังเหลืออยู่อีกสองยาม เลื่อมใสโพด คิดขำตนเอง ว่าแม่นข่อยเป็นปวงหรือบ่เหรอ จึงเข้าไปนอนอีก โดยอุบายนั้น เขายังลุกขึ้นอีก3 ครั้ง คือหนึ่ง ในที่สุดแห่งมัชฌิมยาม สอง ส่วนในที่สุดปัจฉิมยาม สาม ลุกขึ้นในเวลาจวนสว่าง จึงได้ออกมายืนบนพื้นอากาศ มุ่งหน้าต่อประตูใหญ่ คราวนี้ประตู7 ชั้นนี้ได้เปิดเอง ได้ลงจากปราสาทเดินไประหว่างทาง ทำให้เราอมนุษย์ทั้งหลายคิดกันว่า มหาเศรษฐี ออกไปด้วยคิดว่า คอยสิไป ถากต้นตะเคียน ไม่ใช่ไม่ใช่ จักไปอุปถากพระพุทธเจ้า ตั้งอยู่แล้วในโสดาปัตติผลด้วยการเห็นครั้งแรก จักได้เป็นอุปถากอันเลิศแห่งพระรัตนตรัยสังฆธรรมสังฆาราม ให้เป็นสถานที่หาที่เปรียบมิได้ บัวเมนแนว ที่สิบอเปิดประตูให้ หมู่พระอริยะผู้มาแล้วจากทิศทั้งสี่ ยิ่งท่านมหาเศรษฐีนี้ ไม่ควรเลยที่จะปิดตู้รับบริจาคไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ควรปิดประตูเลย ดังนี้แล้วจึงได้พากันเปิดประตู ได้ยินว่าเมืองราชคฤห์นะ มีมนุษย์ที่เกลื่อนกล ภายในเมืองมี9 โกฏ 90 ล้าน ภายนอกเมืองอีก9 โกฏ รวมมนุษย์ที่เข้าไปอาศัยในเมืองราชคฤห์ถึง18 โกฏ เมืองราชคฤห์เนี่ย พอหมดเวลาเนี่ย พวกมนุษย์ไม่สามารถ เพื่อที่จะนำเอาคนตายออกภายนอกได้ สูเอาว่างไว้มงนี้นะ พวกเขาก็พากันวางไว้บนธรณีประตู ปาดโพดดอก บ้างก็พากันโยนออกไปภายนอก เอาเด้อ หัวไผ่กระซางเถาะ ตึมออกนอกกำแพงไปเลย ท่านมหาเศรษฐีพอออกไปภายนอกเมือง ไว้ ไผคือมานอนเกียกะแท้เหรอ เท้าก็เหยียบซากศพที่ยังสดอยู่ หลังเท้าก็กระทบซากที่ยังสด ถนนหนทางนี่ มูสูนอนปานหมา หลังเท้าก็ไปกระทบซากแม้อื่นอีก ทำให้ฝูงแมลงวันบินขึ้นกระจายออกรอบๆ กลิ่นเหม็นก็กระทบโพรงจมูก ทำให้ความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าถึงความลดน้อยถอยลงไป เหตุนั้นแสงสว่างของเศรษฐีนั้นจึงได้อันตรธานไปความมืดปรากฏขึ้น คราวนี้ยักษ์ผู้มีนามว่าศิวกะ ได้คิดว่า เราจะยังความอุตสาหะให้เกิดขึ้นแก่เศรษฐี เจ้าสิกลับไปใส่ ได้ส่งเสียงให้ได้ยิน ด้วยเสียงอันไพเราะเย็นเยือก เหมือนคนเคาะกระดิ่งทองคำ จึงมีการถามว่าก็การไปวิหารเนี่ย ไปนะท่านถือเอาด้วยอำนาจของใคร สุรานั้นแปลว่าเราพอกินเราเมาเราฟ้อนเอฟ้อนเอ็น บ่ไปก็ขาดขาเท่านั้นวี ว่าเองอันนี้ไม่มีหรอก ท่านตอบว่าไปด้วยอำนาจ ของผู้ที่ไปยังวิหาร แล้วตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล สองไปด้วยอำนาจแห่งบุคคล ผู้ไปด้วยคิดว่า จะกระทำการบูชาด้วยของหอมและดอกไม้เป็นต้น จักไหว้พระเจดีย์จักฟังธรรม จักบูชาด้วยธูปเทียน จักนิมนต์พระสงฆ์ถวายทาน จักตั้งอยู่ในสิกขาบทหรือสรณคม อันนี้ก็ย่อมควรไปเหมือนกัน แต่ว่าเศรษฐีได้คิดว่า พอเราทำความสำคัญว่า เราอยู่ผู้เดียว แม้การประกอบความเพียรก็เกิดมีแก่เรา แล้วเฮาสิย้านไปเฮ็ดหยัง จึงได้เป็นผู้ที่กล้าหาญขึ้น ครั้งนั้นความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า มีกำลังเกิดขึ้นแล้ว ฉะนั้นความมืดจึงได้อันตรธานไป อีกอย่างหนึ่ง บุคคลผู้ที่เขาก้าวไปข้างหน้าข้างหน้า ได้เห็นซากศพหลายอย่างเป็นต้นว่า ร่างที่มีกระดูกและเนื้อและเลือดติดอยู่ ในทางป่าช้า อุ้ยเป็นตาย้าน เสียงสุนัขบ้านสุนัขจิ้งจอก เขาได้ย่ำยีอันตรายทั้งหมดนั้นไป ได้ยินว่าเศรษฐีนั้นเดินไปก็คิดไปว่า ในโลกนี้มีเดรัจฉี มีท่านปุราณกัสสปะเป็นต้น เป็นอันมาก ต่างก็กล่าวกันว่า ข่อยพี่ มันจังสิแมนของแท้ เราเนี่ยเป็นพระพุทธเจ้าแท้ เป็นพระพุทธเจ้าอีหลี แต่เราเพิ่งรู้ความที่ศาสดาเป็นพระพุทธเจ้าได้อย่างไรโนแล ท่านจึงได้มีความดำริอย่างนี้ว่า มหาชนรู้จักชื่อ ซึ่งเกิดด้วยอำนาจคุณของเรา แต่ยังไม่มีใครที่จะรู้จัก สุทัศน์ สุทัศน์เป็นชื่อของเรา นอกจากเรา หากว่าพระพุทธเจ้าจักมี พระองค์ก็จักทรงเรียกเราโดยชื่อว่า สุทัศน์ พระศาสดาทรงรู้จิตของเขาแล้ว สุทัศน์เอ้ยสุทัศน์ จึงได้ตรัสอย่างนี้ ก็แด่พระศาสดาครั้นตรัสพระดำรัสนี้แล้ว จึงได้ตรัสอนุบุพพีกถาแก่เศรษฐีนั้น แล้วก็ทรงประกาศอริยสัจสี่ในที่สุด เศรษฐีได้ฟังพระธรรมเทศนาแล้วตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล นิมนต์ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข เริ่มถวายมหาทานตั้งแต่วันรุ่งขึ้น ทำให้อิสระชนทั้งหลายมีพระเจ้าพิมพิสารเป็นต้น ต่างก็ได้ส่งข่าวสารไปแก่ท่านเศรษฐีว่า อนาถบิณฑิกะ ท่านเป็นแขกเป็นอาคันตุกะ ถ้ามีอันใดขาดตกบกพร่อง ขอท่านจงได้นำเอาสิ่งนั้น จากตระกูลของเราไป โอ้ยเหลือเฟือทุกอย่างมีแล้ว มีเพียงพอ ก็ได้ห้ามชนทั้งหมดว่า โอ้ยพวกท่านนะมีงานเยอะ จึงได้ถวายมหาทาน6 วันด้วยสมบัติที่ตนนำมาด้วยเกวียน500 เล่ม ก็ในที่สุดแห่งการถวายทาน นิมนต์ไปจำพรรษาเมืองสาวัตถีเดี๋ยวสิสร้างวัดถวาย ทูลขอให้พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ทรงรับทราบ ถึงการที่จะเสด็จไปอยู่จำพรรษาในเมืองสาวัตถี แล้วได้บริจาคทรัพย์ 100,000 ทุกๆโยชน์ เพื่อที่จะให้สร้างวิหาร40 แห่ง ระหว่างทางแห่งเมืองราชคฤห์กับเมืองสาวัตถี พอไปถึงเมืองสาวัตถีจึงได้ริเริ่ม การก่อสร้างพระวิหารเชตวัน พอเสร็จแล้วก็ได้มอบถวายแก่ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขเอาละสำหรับการธรรมะวันนี้อาตมาภาพก็ได้นำมาจากพระไตรปิฎกเล่มที่15ได้หมดเวลาลงแล้ว ขอท่านผู้ฟังจงโชค